สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสหภาพการจนะหิรัญพล วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านมาบไพรนะตำบลมาบไพรอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับเกษตรกรท่านหนึ่ง ที่มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าแล้วก็ตาดอกเดิมทีนั้นมีปัญหามารู้จักกับตัวจริงเสียงจริงนะครับทั้งสองท่านทั้งเกษตรกรและท่านผู้แนะนำเลยครับเชิญครับท่านเกษตรกรแนะนำนิดนึง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนฤมลทรัพย์ไพบูลย์ค่ะ อยู่บ้านเล็กค่ะ <laughs> อยู่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีจ้ะ
ครับ
ตำบลมาบไพค่ะบอก
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับท่านแนะนำ
สวัสดีค่ะนุชนาถนวลฝ้ายค่ะ ก็ เป็นผู้ที่แนะนำวิธีการใช้ดูแลอยู่นะคะ
ครับก็จะสอบถามนะครับท่านที่ใช้เลยว่าเดิมทีนั้นสวนแห่งนี้เนี่ยมีปัญหาอย่างไร นะฮะ
มีแต่ระบบรากจะเน่า
รากเน่า
จ้ะ
เน่าเยอะขนาดไหนครับมีปัญหา
มันจะเป็นแบบอย่างนี้เลยเนี่ย
มากไหม แบบนี้เลย
<laughs> มันจะยืนต้นตายเลยเวลาตาย
เป็นหลายต้นไหมหลายต้นไหมเป็นเยอะเลยหลังจากที่มันรากเน่าโคนเน่าแล้วเราแก้ปัญหาอะไรในตอนนั้นนะครับ
เป็นเยอะ มอง เราใช้ตัวนี้ฉีดลงดิน
ก่อนยังไม่รู้จักเนี่ย
ก่อนไม่รู้จักเราก็ใช้ยาปกติทั่วไป
ปกติทั่วไปก็หลังจากที่ใช้แบบนั้นแล้วนะครับนึกยังไงมาเปลี่ยนใช้คู่หูของเรามีใครมาแนะนำบอกอะไรยังไงถึงจะเปลี่ยนใจมา
ที่แรกก็ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเลย
<laughs> ก็เอามาทดลองด้วยตัวเองก็เลยต้องเชื่อบอกว่าถ้ามาใช้มาเรื่อยๆก็เลยมันเห็นผลจริง
ครับ ไหนๆก็ทดลองเลย
จ้ะ
นะครับทดลองเนี่ยเยอะไหมเราใช้แบบไหน
ทดลองมาปีที่แล้วใช้หมดไป2 ลัง
ใช้ฉีดยังไงผสมยังไง
ปีที่แล้วก็พ่นปกติป้าน้องให้พ่นปกติก็ต่อน้ำ200 ลิตรไอ้นี่200ตัวนี้200ค่ะ
200ใช่ไหม
20 ช้อนอันตัวนี้
20 ช้อน
ปีที่แล้วนี่เริ่มใช้จริงๆอะช่วงไหนอะคะ
เริ่มใช้ตั้งก็เริ่ม ทำดอกมาที่แรกเลยที่นั่นแล้วหนูก็เลยเริ่มพ่นมาเรื่อยๆมาเรื่อยมาเลย
พ่นระยะห่างกันประมาณไหนกี่วันกี่เดือน
ทุก
พ่นครั้งหนึ่ง
7 ถึง 10 วันค่ะ
7 ถึง 10 วันพ่น
จ้ะ
ทุเรียนที่เนี้ยนะครับ พันธุ์อะไรนะพันธุ์อะไร
พันหมอนทองค่ะ
หมอนทองทั้งหมดใช่ไหม
จ้ะพันหมอนทองทั้งหมดอายุ35
ครับ
ปีอยู่8 ต้นแล้วก็มี10 ปีอยู่10
8 ต้น 8 ต้น
ต้นนอกนั้นก็
10 ปี
4 ปี 4 ปีทั้งหมดเลยค่ะ
4ปี อืมอืมครับ
4 ปีเยอะ
ผลผลิตเยอะไหมเดิมที
ไม่ค่อยเยอะค่ะ มีปีนี้ดอกออกเยอะ
ครับ ครับอืม
เพราะว่าเรามาใช้ตัวนี้เต็มที่
ฮะ
ก็จริงๆแล้วพี่มนเนี่ยเขาก็ได้ใช้คู่หูนะคะ ก็คือเจ๊น้องเข้ามาแนะนำแต่ก็ได้มี ปรึกษาคุยกันตลอดนะคะ ก็ได้รู้ปัญหาส่วนนี้ก็คือรู้สึกว่าต้นป่วยต้นโทรมแล้วก็อย่างที่พี่เขาบอกก็คือมันมีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่า
อืม
ก็ได้แนะนำวิธีการใช้ในเรื่องการดูแลต้นป่วยนะคะ
อืม
ว่าต้องผสมยังไงใช้ยังไงอะไรเงี้ย ปีที่ผ่านมาเนาะที่เขาส่งรูปส่งอะไรให้ดูว่าต้นมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ
จ้ะ
หลังจากใช้คู่หู
เนี้ยค่ะ ใช่หลังจากการใช้เนี่ยมันก็เริ่ม
จ้ะ
อืม
ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ มีคนถามเหมือนกันเนาะว่าใช้อะไรแล้วทำไมต้นที่ป่วยมันถึงดีขึ้นอะไรเงี้ย
จ้ะ
อืม
ค่ะ ทีนี้พอหลังจากตัดผลผลิตปีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งของตัวของพี่มนเนี่ยสวนเขาเนี่ยก็มีด
ครับ
จ้ะ
อืม
อกตามมาอีกซึ่งเมื่อวานก็เพิ่งตัดขายไปเนาะ
ใช่มี
มันก็คือเหมือน
มันมีดอกตลอดเลยค่ะ
ใช่มันมีดอกตลอดมีผลผลิต
เดิมทีเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมหลังจากใช้ของเรานานไหมถึงมีดอก
มันก็เราก็พ่นมาเรื่อยๆค่ะ
อืมครับ
ดูแลต่อเนื่องค่ะ
ครับ
จะดูแลต่อเนื่อง
อาจารย์
อืมอืม
ถ้าหน้าฝนเราก็ทุก10 วัน
ดูแลต่อเนื่องแล้วถ้าช่วงที่มันออกดอกอะปกติเขาจะไม่เอาไว้ไงแต่นี่เขาเก็บไว้แล้วก็ทำให้ได้มีผลผลิตที่ตัดขายไปเมื่อวาน
ครับ อืม
เมื่อวานตัดขายไปกี่บาทนะ
ขายไปเหมาเขาเหมาไป130 บาทค่ะ
130 บาทเห็นคุณมนเล่าให้ฟังว่าปกติถ้าตัดแล้วมันจะไม่ออกดอกใช่ไหม
ใช่
แต่มันมีต้นหนึ่งที่ออกดอกด้วย
ตัดแล้วยังออกดอกเต็มต้นอยู่เลย
ใช่ไหม
<laughs> ออกกำลังออกตีนหนูเต็มต้นเลยบอกว่า
อันนี้คนที่ทำทุเรียนเขาอยากจะเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกว่าปีนึงได้ครั้งเดียวหนูก็ว่าปีมันก็ออกของมันเรื่อยๆถ้าเราไม่ต้องพ่นสารอ่ะมันเราก็ใช้ของตัวนี้เราก็ออกไปเรื่อยๆ
อ่า ใช่ไหม อ่า ครับ
แล้วต้นก็ไม่โทรมมองว่า
ต้นไม่โทรม
จ้ะไม่เป็นไม่ฝาดด้วยใบก็ไม่เป็นไม่ฝาด
ครับ คุณเจี๊ยบก็จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมหลังจากที่เห็นมาแล้วเนี่ย หลายๆที่คุณเจี๊ยบเนี่ยไปทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรีนี่หลายที่เลย
ใช่ ก็คือตรงเนี้ยมันอาจจะยังคือของสวนพื้นที่ตรงเนี้ยคือเขาปลูกทีแล้วมันจะมีหลายรุ่นนะคะมีปลูกแซมมีทั้งต้น
อืม
ใช่
เล็กต้นใหญ่มีแบบปะปนกันอยู่เยอะ
อ่า ครับ
แต่เขาสามารถที่จะ ดูแล ในแบบว่าในรูปแบบเดียวกันได้หมดเลย
ครับ อืมอืม
โดยที่ไม่ต้องมาแบ่งดูแลต้นเล็กต้นใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะวิธี
ใช่ พ่นทีเดียวหมดเลย
ครับ
ใช่มันก็จะ
ถ้าต้นเล็กต้นน้อยพ่นได้หมดเลย
ครับ
การดูแลก็ง่าย
อืม
ทีนี้ในเรื่องของการทำดอกปีนี้ พี่มนต์ก็ไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำสารก็คือใช้วิธีที่ใช้คู่หูที่เราแนะนำกันปีนี้ให้
วิธีเปิดตาดอกนะครับให้คุณมนอธิบายให้เกษตรกรได้รู้ว่าเปิดตาดอกโดยใช้คู่หูของเราเนี่ยทำอย่างไร
วิธีเปิดตาดอกใส่ตัวนี้
ครับ ใส่คู่หูของเรา
400
400
ตัวนี้40 ช้อนต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ 400 นี่คือ400อะไรฮะ
400
400ซีซี
จ้ะ
กับ
40 ช้อน
อันนี้40ช้อน
จ้ะ
40ช้อนนี้นะคะ
ของเราในคู่หูนี่นะครับ
ช้อนแค่นี้ค่ะ
40ช้อน
คู่หูของเราเราจะเรียกว่าคู่หูนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์เข้าไปจะเห็นว่าคู่หูใน
มา
YouTube ก็ตามใน Google ก็ตามคู่หูแต่จริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นเวอร์แพนไคโตซานนะครับตัวนี้คือ เวิลด์แพลนท์กรดอะมิโนสองการเรียกว่าคู่หูนะครับ และใช้ตัวนี้400ซีซีกับตัวนี้กี่ช้อนนะ
40 ช้อนค่ะ
40 ช้อน
40 ช้อนนี่
น้ำกี่ลิตร
ช้อนเล็ก น้ำ200 ลิตรค่ะ
200 ลิตรแล้ว
พ่น
พ่น
เน้นท้องกิ่งก็อัดลงดิน
ท้องกิ่งฉีดท้องกิ่งแล้วก็ลงดินด้วย
ค่ะจ้ะ
ครับ
พ่นใช้สูตรนี้กี่รอบ
ทุก7 วัน2 รอบ
7 วัน7 วัน
ถ้า 2 รอบเราไม่เห็นผลว่ามันไม่ออกเราค่อยอัดอีกรอบนึงแต่นี่หนูพ่นแค่2 รอบมันก็ออกแค่ไม่ยั้งเหมือนทำสารเลย
อืม
แต่ก็คิดว่าหนูทำสารบอกหนูไม่ได้ทำสารสารหนูแฝนโดหนูไม่ได้ใช้บอกว่า
ครับ แล้ว ทีนี้หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย เห็นความแตกต่างที่แตกต่างจากที่ไม่ใช้กับใช้เนี่ยแตกต่างยังไง
มันออกดอกเร็วตีนหนูมันจะมาเร็วแล้วการที่เราปล่อยน้ำเราก็โชยน้ำหน่อยๆตอนที่ว่านั่นเราก็
อืม
ที่อย่างสมมติว่ายังไม่ออกดอกบางคนเขาบอกว่าให้อั้นน้ำไว้ก่อนอั้นน้ำเราก็ปล่อยปกติมันก็ออกกันนะตีนหนูกำลังจะ
ครับ อ่า
เหมือนสวนพี่มนเนี่ยก็คือเหมือนเขาพ่นถี่ด้วยแล้วก็
อืม
ด้วยความที่สวนป่วยอะค่ะเขาก็จะใช้แบบสูตรเข้มข้นบ่อยฉีดลงดินบ่อย
ครับ มา ครับ
ใช่
มันก็เลยทำให้ต้นไม้อะสมบูรณ์มันก็เลยวิธีการทำดอกของเขาอะมันก็เลยง่ายปกติแล้วเวลาจะทำดอกเขาต้องแบบกักน้ำ
ใช่
กี่วันกี่วันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เพื่อให้ออกดอก
ให้มันโศก
เพื่อให้มันโศกเพื่อที่เราจะได้มา
ให้ต้นมันเครียด
โดยทั่วไปเขาจะทำอย่างนั้นใช่ไหม
อย่างนี้ใช่
ใช่
อดีตเราก็ทำอย่างนั้น
ใช่
แต่หลังจากมาใช้คู่หูแล้วเนี่ย
ไม่ต้องรอต้นโศก
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องรอต้นโศกก็คือบางทีมันก็อากาศได้อะไรได้มันก็ออกเลย
ครับ
ออกเลย
แต่จะบอกว่ามันก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่สวนนะ
ครับ
ใช่ใช่
คะมันก็ใช้สูตรนี้
ไม่ทั่วทั่วใช่
ทุกสวนไม่ได้เหมือนกันค่ะดูความสมบูรณ์ของแต่ละสวน
ไม่ได้ใช่ไหม ครับ
ใช่
เป็นหลักค่ะ
จะใช้ต่อไปไหม
ใช้ต่อ
<laughs> ใช้ต่อไปมั่นใจขนาดไหนอ่ะ
มั่นใจ 100% แล้ว
100% เลย
ต้นทุนเรามาเปรียบเทียบในเรื่องของต้นทุนว่าเราใช้ปุ๋ยยาตามท้องตลาดอะค่ะแล้วก็กับการที่เราใช้คู่หูชุดเนี้ย ต้นทุนมันต่างกันไหมคะ
มันต่างกันเพราะว่าเราใช้ตัวนี้เราไม่ต้องไปใช้พวกฮอร์โมนตัวอื่นเลยไม่ต้องไปหาตัวเปิดตาดอกไม่ต้องไปหากิ๊บยืดไม่ต้องไป
อืม ครับ อ๋อ
หาตัวนี้เราใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียวคือ
ใช้อัตราเยอะหน่อยนึงแต่ทีเดียว
ครับ
แต่
เดิมทีเราจะเปิดตาดอกเราต้องใช้อย่างนี้ใช้อย่างโน้นหลายที่อ่ะหลายตัวเลย
ใช่ โอ้ 5 ตัว
5ตัว
ค่ะ แล้วเห็นเมื่อกี้พี่มนต์บอกว่า ในพื้นที่นี้ดอกยังมากันก็
ยังมาน้อยค่ะ
ไม่เยอะ มาน้อยใช่ไหม
แล้วดอกมันจะบานเร็วเพราะว่าหนูสังเกตดูอ่ะเนี่ยของหนูเนี่ยบานพร้อมกับที่หนูไปตัดยางเนี่ยนะของเขาก็บานพร้อมกันของหนูมันจะบานแล้วของเรานี่กำหนดตัดอีก90วันเป๊ะเลยถ้าบานปุ๊บเราต้องรีบจดไว้เลย
ครับ อืม ครับ
แล้วออกดอกเสมอดีเนาะ
ใช่ออกบอกเต็มต้นเลยบอก
เท่าที่ดู แล้วกะว่าถ้าสมมติว่ามันมีรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยจะเก็บไว้ไหมเนี่ย
ว่าจะเก็บไว้ดูว่ามันจะถีบกันไหม <laughs> ว่าจะลองดูมันไม่ถีบเพราะว่า
<laughs> อ่า อ่า
ที่ตัดไปแล้วมันออกดอกอีกก็ไม่เห็นมันเป็นไรเลยรุ่นพี่ก็ตัดไปแล้วไอ้รุ่นน้องกำลังออกมาอีกก็ยังเห็นอยู่
อ่า
ที่เราเดินสำรวจกันนะคะยังมีลูกทุเรียน
อ่า
<laughs> กำลังโตรอตัดอยู่ก็มีนะคะ
อ่าอ่า
ก็ถือว่าสวนสมบูรณ์ดีมากนะคะ
ผมเห็นไอ้ ลูกทุเรียนน่ะมันออกตามต้นนะครับคุณมนต์ออกตามต้นโดยทั่วไปมันไม่ออกใช่ไหม
ก็เราไม่ใช่ไม่ออก
มันไม่ออกนี่มันออกตามต้นเดี๋ยวไปถ่ายดูได้นะ
ก็เราไปฉีด มันมาเป็นแผลแล้วเราไปฉีดมันไงที่เราใช้อัตรา4x4อ่ะเราดันไปฉีดมัน
อ๋อ อ่า ฉีดตามต้นเลย
ฉีดเพราะว่าเราฉีดลงดินแล้วก็ฉีดต้นไปเลยต้นไหนที่มันเป็นแผลเราก็ฉีดบ้านก็ดันไปออก
อ่า ออกตามต้น
แล้วอย่างกับที่พี่มนดูแลในเรื่องของรากเน่าโคนเน่าที่เป็นแผลอะไรเงี้ยมีบวกตัวไหนไหมคะ
มันเราส่วนมากถ้าเราไม่ใส่ฟอลิอาก็ใส่พวกยาลาอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับรากเน่าอ่ะผสมไป
อ๋อ ก็คือ
อืม
ด้วย
เน้นตัวหลักก็คือชุดคู่หูใช่ไหมแล้วก็บวกยาลา
จ้ะจ้ะ จ้ะ
แล้วก็ฉีดลงดิน
จ้ะ
แล้วก็ฉีดเข้าแผล
จ้ะ
ตามรอบนะ
อยากถามคุณมนนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ย ผลผลิตทุเรียนสวนเนี่ยได้ประมาณกี่ตัน
ปีที่แล้วได้ 4 ตันฝ่ายเอง
ครับ 4 ตันกว่าก็4 ตันกว่าก็คือใช้เต็มอัตราเลยอะไรที่ใส่
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
<laughs> ปีแล้วใช้
หมายถึงว่า
ใช้ตัวนี้
ใช้ตัวนี้แต่ว่า
ใช้คู่หูเราครึ่งเดียว
ไม่ได้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นไงคะ
อ๋อครับ
แต่ปีนี้คือเขาใช้คู่หูตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ทำใบมาเลย
ใช้
ตั้งแต่เมษา
ตั้งแต่
สะสมอาหาร
มาเลยค่ะ
เมษาเลย
เลย
จ้ะ
ก็คาดการไว้ว่าปีนี้น่าจะเท่าไหร่
<laughs> ยังไม่รู้เลยว่า
ประมาณคร่าวๆหวังในใจไว้ว่าอยากได้สักประมาณกี่ตัน
มันก็น่าจะประมาณ เอาสัก 6 ตัน7
หวัง
ตันก็พอแล้ว
6 6 7 6 7 ตัน
ไม่เอาถึง10 วะกะจะให้สัก10 ตัน
<laughs> สาธุไม่ได้10ตัน
นั่นแหละ ก็เพราะว่าเราเห็นความดอกมันเนี่ยนะครับมันออกมันไม่เคยเป็นแบบนี้เรามาเห็นแบบนี้มันเยอะขึ้นเราก็มีความสุขใจนะครับ
ใช่มันไม่เคยออกเสมอพี่ปีมันจะออกกิ่งนู้นกิ่งหนึ่งซีกนี้ซีกหนึ่งมันจะเป็นอยู่อย่างนั้นนะ
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวตอนนี้เนาะ ตั้งที่เราเข้ามาเดินดูเนี่ยก็อยากจะให้พี่มนสร้างความมั่นใจให้กับ ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้หน่อยค่ะว่าการใช้คู่หูเนี่ย ทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในสวนได้อย่างไรเรามีความประทับใจขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใช้ตัวนี้ก็มีความมั่นใจ 100% เลยค่ะ เพราะว่ามันผลผลิตมันมาออกมาเยอะ แล้วเราไม่ต้องไปใช้ตัวอื่น
ครับ อืม
เพราะว่ายาฆ่าหนอนกับแมลงก็ลดลงมา
ครับ
ปกติเราใช้200ต่อน้ำ200 ลิตรตอนนี้เราก็ลดลงมาเหลือ100ต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ อืมอืม
เราก็ลดต้นทุนตัวนี้มา
ครับ อืม
และแถมเราก็ไม่ต้องเป็นโรคอีก <laughs> เพราะว่าพวกไอ้เคมีมันทำให้เรานั่นนะพูดถึงอะว่า
อ่าครับนี่ ครับ
คือในช่วงแรกอะเห็นความกังวลใจเขาอะค่ะว่าในช่วงแรกที่เขาใช้อะก็อย่างที่พี่เขาบอกแหละช่วงแรกเขาใช้เขาก็ยังไม่ได้เชื่อเราเต็มร้อยไงคะ
อืม ครับ อ่า
แต่สิ่งที่มันสามารถพิสูจน์และทำให้เขาเชื่อได้100%ก็คือจากผลงานคู่หูก็คือต้นไม้นั่นเองค่ะอาจารย์ที่
อืมอืมครับ
ตอบโจทย์และทำให้เขาเห็นผลว่าการใช้คู่หูแล้วมันดียังไงเนาะก็
ครับ
อืม
เลยมั่นใจแล้วก็ถึงได้พาแฟนพาลูกเข้าไปดูออฟฟิศไป
อืม อืม
ศึกษาข้อมูลที่ชัดเจน ศึกษากับผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้แนะนำให้เพื่อนบ้านได้ใช้ด้วยคนที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ครับ คุณเจี๊ยบเนี่ยจะเข้าใจปัญหาได้ดีเพราะเป็นคนที่เข้ามาแรกๆเลยเป็นคนมาแนะนำนะครับเป็นคนมาดู
ใช่ ค่ะก็ โทรคุยกันตลอดค่ะปรึกษาอยู่ตลอด
อืม ครับ ก็ฝากเกษตรกรทั่วประเทศนะครับที่ดูคลิปของเราคลิปนี้ ที่ไหนมีสวนไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนหรือทั่วประเทศเลยเราก็จะไปทุกที่ไปดูตั้งแต่ต้นเลยจนถึงเก็บ ผลผลิตว่าเป็นอย่างไรเราจะติดตามตลอดเลยนะมีปัญหาอะไรยังไง ถ้ามีผู้แนะนำไปก็สามารถสอบถามผู้แนะนำว่ามีปัญหาอะไรแก้อะไรอย่างไรแบบไหนนะครับก็หลังจากนี้ ก็จะพบพวกเราได้ ทั่วประเทศนะครับในนามของคู่หูมหัศจรรย์จำชื่อนี้ดีๆนะครับทั่วประเทศก็จะแพร่หลายในเร็ววันนะฮะทุกวันนี้ก็เยอะแล้ว อีกเร็วๆนี้ก็จะเยอะยิ่งขึ้นนะครับคู่หูมหัศจรรย์ฝากไว้ในประเทศไทยครับ
เวิร์แพน
แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
หญิงเกษตรใช้แล้วดี